โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเธอ
ตอนนี้ผมแกะมาขัดอีกองค์นะครับ เหมือนองค์นี้แกะแบบปานีตมาก แต่ยอดยอดหายไปหน่อยนึงดูยอดหายไปหน่อยนึงผม ปั้นเสริมขึ้นมาแต่งหน่อย ติดกาวโอเคครับ สองละ <laughs> ตอนนี้กำลัง สั่งชุดใหม่อยู่ ตอนละชุดวันละชุด องค์นารายณ์จะผลิตมาแค่ร้อยองค์เท่านั้นนะครับ ให้บูชาร้อยองค์เท่านั้น หลังจากร้อยองค์นี้ต้องสั่งผมอย่างเดียวนะครับ เริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่าบูชาสู้ไม่ไหวต่อผมได้ หรืออยากให้มากกว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้นะครับ ดูแล้วผมจะพ่นสีทองทั้งหมดเลย ครับผม แต่อย่างนี้ก็สวยดีนะครับเดี๋ยวดูก่อนอาจจะไม่พ่นหรืออาจจะพ่น ดูแล้วมีเวลาเยอะน่าทางจะพ่น <laughs> ครับพระองค์นารายณ์คุ้มครองครับดูชุดใหม่กัน โอเคครับขัดองค์ต่อไปใส่ยอดองค์นี้หน่อยหนึ่งก็องค์ต่อไปเลย ครับมาดูกัน สวยเลยครับ ร้อยองค์เท่านั้น ตอนนี้ผมแกะองค์ที่สามออกมา จริงๆไอ้ยอดมีแค่นี้แต่ผมแต่งยอดซะเวอร์เลยอันสองอันที่แล้ว อันนี้แกะแบบไม่มีอะไร หลุดออกมาเลยสวยเลย แกะแบบดึง support ออกอย่างเดียว โอ้โหดึงอย่างง่ายอ่ะ แข็งแรงเลย ครับ ยอดมีแค่นี้เหรอเนี่ยที่เขียนไป ครับ สามองค์ครับ แกะ support เอาอย่างเดียวอ๋อ support ยังไม่หมดเลย ครับ เดี๋ยวดึงทำความสะอาด support ได้ออกไม่หมดเลย สวยเลย สามองค์แล้ว เอา โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกัน องค์ที่สี่กัน นี้ผมแกะองค์ที่สามแล้วครับโอ้โหดึง support ออกอย่างเดียวเนียนเลย แกะออกมาไม่มีหักไม่มีแตกอะไรอันนี้ แต่ยอดอะ ที่เขียนไฟล์มีแค่เนี้ย อันสองอันที่แล้วอะผมทำยอดหักปั้นขึ้นมาเอง สูงกว่าเดิมเยอะเลย เทียบกัน <laughs> ยอด ยอดสูงกว่าเดิมเยอะเลย โอเคครับ จริงๆยอดยอดจะสั้นนะครับ อันนี้ยอดสูงเกินไปผมปั้นเอง นะครับที่เขียนในไฟล์เนี่ย อันนี้ไม่ได้ใส่กาวร้อนไม่อะไรเลย ดึง support ออกอย่างเดียว สวยแล้ว แข็งแรงเลย เดี๋ยวองค์นารายณ์คุ้มครองครับ แกะให้หมดกัน โอ้ยหลายองค์ ครับ องค์นารายณ์คุ้มครองครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน <laughs> สั่งอยู่ ร้อยองค์เท่านั้นนะ ให้หลวงพ่อคุ้มครองครับ น้ำไม่อาบข้าวไม่กินตื่นมาขัดงานเลย แกะ support ออก เดี๋ยวมาลุยกันต่อ เหลืออีกหลายองค์ ครับ ฮัลโหลข้ามกองข้าวอย่างเงี้ย ร้อยองค์เท่านั้นนะครับ องค์อะไรพอครับ ดูใบขัดก็เหนื่อยแล้วนะครับเนี่ย โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ทำเล่นๆนะ ตื่นมาขัดทีละชุดทีละชุดสิบสิบแปดองค์สิบแปดองค์เลย เดี๋ยวคงถึงร้อยนะ เหนื่อยเหมือนกันนะขัด โอ้ยเขียนไฟล์ก็เหนื่อย คอยก็ปรับระบบก็เหนื่อย มานั่งขัดงานอีกเก็บขุยเขยให้ลูกค้า โอเคครับใครอยากบูชาเดี๋ยว อาจจะเอาไปวางที่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีนะ มีประมาณยี่สิบกว่าองค์ โอเคครับ ไปดูกันก็ ใกล้จะบวงสรวงองค์สมเด็จพระนารายณ์แล้วด้วย แล้วก็มาดูงานนะครับ ยอดนี้อาจจะไม่เท่ากันนะเพราะว่ายอดมีหักบ้างมีอะไรบ้างปั้นมาเองบ้างนะครับ แต่เน้นให้สมดุลที่สุด โอเคครับ ก็จะปิดทองคำแท้ ก็บอกผมได้นะครับโอ้โห แล้วแม่งทาเฟก แม่งจะไม่ไปตัน รอยอะไรล่ะหรือพ่นสีทอง ให้ใกล้เคียงทองเฉยๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดปิดทองก็ ผมต้องทาเฟกให้บางที่สุดอะ กลัวรายละเอียดเนี่ยจะหายไปเล็กมาก นิ้วก้อยเลย เล็กมาก สวยเลย โอเคครับ ขัดต่อ เสร็จสิบแปดองค์ผมว่านอนเล่นเกมพักหรือไปบิ๊กซี อาจจะคิดโปรเจกต์ใหม่ๆอาจจะปั้นองค์อื่นต่อ โอเคครับ องค์นารายณ์คุ้มครองครับ องค์ละเก้าคุ้มครองครับ มาครับ องค์ที่อะไรเนี่ยหกละหกละแถวหนึ่งอันนี้ขึ้นแถวใหม่อีกหก โอเคครับ เต็มเลยแผง เหนื่อยครับ บ๊ายบายทุกคนครับ โอ้โห เล็กมากนะครับตอนนี้ได้หลายองค์แล้ว ดูนิ้วก้อยผม โอ้แล้ว คุณซื้อคุณบูชาไปแล้วคุณก็ไปจ้างเขาใส่ จี้ห้อยคอใส่กรอบ จริงๆผมก็ทำกรอบได้เป็นจี้ได้เป็นล็อกเก็ตได้ได้ แต่ก็ แบ่งๆกันนะ คนทำจี้ห้อยคอเขาก็ได้มีรายได้ด้วย ขอทำแค่องค์นารายณ์ทำแค่พระแล้วกันนะ ก็ แกะเหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวผมต้อง เก็บห้องแม่ยาวผมกลับบ้านนะพรุ่งเนี้ย มันไม่มีแรงเก็บเลยโอ้ดูหนังสือผม โอ้โหของทำงานโอ้โหแม่งเครื่องจงเครื่องจักร ผมแล้วเหนื่อยอยู่ต่ออีกอาทิตย์ได้ไหมแม่ ทำงานก็เหนื่อยนะ เดี๋ยวผมต้องไปแจ้งความอีกนะพรุ่งนี้ พอครบสิ้นเดือนละเลยกำหนดมาเดือนนึงแล้วผมก็ อาธงชัยก็ไม่ติดต่อไม่อะไรมาเลย ผมก็ แจ้งความไว้ แล้วกัน โอ้อาธงชัยผมไม่แย่เลย เนี่ยผมต้องโดนละออกจากหอไม่มีตังค์ละ แกแกะพระต่อ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนนะคะองค์นารายณ์คุ้มครองครับ เหลืออีกสิบแปดองค์ แต่สิบแปดองค์ที่ขีดโมอยู่ก็เอาไว้พรุ่งนี้วันนี้ขัด สิบแปดองค์นี้ให้เสร็จ เหนื่อยนะ โอ้โหเสร็จแล้วโอเคครับแกะกันต่อ แกะโอเคครับ ชุดหน้าถ้าเกิดมีคนสั่งแบบ หลังจากร้อยองค์นี้แล้ว คราวนี้ก็เป็นทีละองค์แล้วถ้าเกิดสั่งก็คุยกับผมโดยตรงนะ ผมอาจจะแก้ไฟล์ยอด โดยที่แบบแกะมาแบบว่าให้เหมือนกับมีดเลยแบบ แทบไม่หักเลยอะไร ยอดบางไป ครับ แต่ก็แก้แป๊บเดียวแล้วแต่ยอด องค์นารายณ์คุ้มครองครับ อยู่ต่ออีกอาทิตย์ได้ไหมแม่ครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยเหนื่อย พ่อหลวงพ่อครับของครับ ขัดงานต่อแล้ว ดูงานครับ อีกหลายองค์เหมือนกันนะครับเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะ ต้องกี่องค์แล้วเนี่ย องค์อะไร เดี๋ยวสู้ตายก็อยากพูดอีกอย่างหนึ่ง เรื่องอาธงชัย ผมก็เดือดร้อนผมบอกอาครับ สนใจบูชาพระพรหมผมไหมครับแกก็โอเคอาสนใจโอ้ ก็บูชาผมไปหมื่นหนึ่งผมงานผมก็เก่าแล้วด้วยตั้งแต่ผมจบจบเพาะช่างมา มาหลายปีเป็นสิบสิบปีละ ก็ทำตั้งแต่จบเพาะช่างใหม่ๆพระพรหมจตุรมุข อาธงชัยผมชอบเลยเพราะมีธงชื่อเหมือนเขาธงชัย ตอนนั้นผมขายให้บูชาแพงมากสามหมื่นอ่ะ แต่ตอนนี้ก็เก่าแล้วผมว่าคุณอาครับอยากได้คุณอาหมื่นเดียวเอาไหมครับ อาธงชัยก็บูชาผมก็ร้อนตังค์แบบว่าค่านู่นค่านี่ ใช้หนี้ ก็ แต่ก็ดีใจมากเลยโอ้วันนั้นเขาดีใจเหมือนมี คนมาโปรดเลย อาธงชัยก็อ่ะห้าพันก่อนนะ แล้วก็อีก อีก ห้าพันเดี๋ยวสิ้นเดือนจะจ่ายแล้วก็วาด ไอ้ เจ้าพ่อสมการให้อาด้วย แล้วก็ วาดสมการให้อาด้วยแล้วก็ คิดเท่าไหร่ก็บอกมาผมก็บอกว่า อยู่ที่พันห้าครับ สู้ไม่ไหวก็ต่อได้หรืออยากให้เพิ่มก็ได้ครับก็เซ็นสัญญากันเรียบร้อยในดูในหลักฐาน TikTok อะไรก็เซ็น มี คุณอา คุณลุงเซ็นค้ำประกันด้วย แล้วคราวนี้ผมก็ มันหลายเรื่องนะเป็นหนี้ทั้งค่านู่นค่านี่ผมก็กระวนกระวายโทร แล้วเงินไม่เข้าผมก็โทรเช้าโทรเย็นก็กราบขอโทษเลยเพราะเงินมันไม่มาตามกำหนดแกจะรำคาญผมตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้ พอคราวนี้นานเข้าผมก็ เวลาอะไรมันเครียดมากผมแม่งชอบด่าทั้งโลกเลย ทำไมคุณอาเป็นอย่างนี้วะอะไรอ่ะ แล้วก็ ผมก็เห็นคุณอาเขาชอบงานพวกนี้เอาเจดีย์ทองไปให้บูชาถูกๆอีกงานเก่าละ เจดีย์ก็หักแล้วแล้วผมก็ซ่อมให้ใหม่ แต่ก็มีรอยถลอกอะไรผมจากขายเป็นหมื่น บูชาเป็นหมื่นผมเอาแค่สามพันเองเพราะงาทองเนี่ยลอกอะไรหักหมดละอะไร คุณอาก็ขอลดเหลือ สองพันแปดได้ไหมโอเคครับผมก็ร้อนตังค์ไปใช้นู่นใช้นี่ ค่านู่นค่านี่ แต่พอสิ้นเดือนมาคุณอาหายเงียบเลยนี่ผ่านมาเดือนนึงอะ โอเคครับ ก็ คงไม่ผิดนะครับทั้งโลกที่เดือนนึงแล้วแล้วคุณอาหายไป ผมต้องไปแจ้งความคุณอาธงชัยครับ ก็โพสต์ถามทุกวันจนเพื่อนคุณอาผมรำคาญบอก โน้ตอาว่าโน้ตไปแจ้งความเลยดีกว่า เขาบอกให้ผมไปตามหาบ้านคุณอาธงชัยอะไรครับผมรู้ไม่มีเวลานะครับ เนี่ยพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปกรมตำรวจอีก เนี่ยผมต้องมาขัดงานเนี่ยงานบูชาองค์นารายณ์ผมอีกเนี่ย โอ้เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยผมขัดมาแต่เช้าเนี่ย เสียเวลาเวลาผมก็เหนื่อยเนี่ย เดินทงเดินทางโอ้ย โอเคครับ เนี่ยบอกให้ทุกคนทั้งโลกได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็กราบขอโทษทั้งโลกนะผม เวลาเครียดๆผมไม่ด่าอะไรไปมั่วตัวไปหมดเลย ก็เห็นคุณอาธงชัยเป็นสจอะไรเงี้ย ผมก็ นู่นเลย ตะบะตะบะแตกไปยันนายกนายก ผู้วงผู้ว่าเลย จริงเขาไม่ได้รู้เรื่องมาเกี่ยวอะไรกับเราหรือว่ากราบขอโทษได้สสนายกในอำเภอผมก็ไม่รู้หน่วยงานนี้มันยังไง นะกราบขอโทษครับยังไงก็ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับ แกะ support กันโคตรเหนื่อยอ่ะ ก็จะแกะได้อย่างงี้ ไงเดี๋ยวมีงานบวงสรวงองค์นารายณ์ก็มาขอบูชานะครับเราไม่มีเวทมนต์มนต์ขลังอะไร คุณบูชาไปคุณก็ไปครอบครูเอานะครับไป ลงของเอานะครับ แค่แกะกันต่อ แค่บอกแกให้ทุกคนได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชีวิตผมโคตรวุ่นวายแล้วเนี่ย แต่ก็สู้มันทำไมผมว่ามีตังค์ผมแทบไม่มีกินเนี่ยก็เจียกใช้แต่ละร้านแต่ละร้านไป ผมก็กลัวเขาเดือดร้อนด้วยเหมือนกัน แต่คนคนที่ยังให้ผม ผ่อนผันอยู่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแล้วมั้งหมดเลย อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยผมจะใช้ให้หมดเลยเพราะทุกคนก็ต้องใช้ตังค์เนี่ย โอเคครับ แกะทับพอกัน เดี๋ยวหัก เดี๋ยวสู้ตายครับอาธงชัยก็ผมก็ไม่อยากถึงตำรวจเลยอาธงชัยก็โทรหาผมหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็โอนตังค์ให้ผมหน่อยครับอาธงชัยผมแย่แล้วเดี๋ยวผมต้องโดนออกจากหอเนี่ย เดี๋ยวผมยังเหนื่อยเลยของก็เยอะยัง ไม่มีอะไรจะเก็บเลยนะแม่บอกให้เก็บได้แล้วโอ เคครับแกะต้องพอต่อแล้ว หลงละกรรมของเขา ทุกคนทั้งโลกเข้าใจโน้ตนะ ไงบูชาองค์นารายณ์ก็โทรมานะครับ อยู่ เริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท สู้ไม่ไหวต่อได้ หรืออยากให้มากกว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ได้นะ ไปแล้ว เหลืออีกหน่อยเดียวจะเสร็จแล้ว ดู โอ้กี่องค์เนี่ย เรียง เดี๋ยวจะเอาไปให้ เห็นกันที่บนบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีนะครับแล้วก็ ไปนั่งกินข้าวด้วยแล้วก็กลับมาทำงานอัน นี้เหลือแค่นี้แล้วครับ โอ้โห หลายองค์มากเดี๋ยว ยังไงจะ ไปกินข้าวแล้วก็จะไปเปิดร้านสักแป๊บหนึ่งนะครับยังไงก็ ขอบูชาไปก่อนได้นะครับเป็นคนแรกๆที่บูชางานนะครับ โอเคครับ ค่าบูชาเริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบเก้าสู้ไม่ไหวคุยกันได้ครับหรืออยากให้มากกว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าได้ครับ เหมือนงานประมูลเนี่ยไม่รู้ ยังไง บูชางานผมแล้วจะจ้างผมปิดทองก็ได้นะครับ ผมต้องโอ้โหแบบระมัดระวังทาเฟกมากเลยไม่ให้รายละเอียดมันอุดตัน รายละเอียดท่านอุดตันจะปิดให้ดีแล้ว คงยากน่าดูเลยปิดทองคำแท้ รายละเอียดเล็กมาก นะครับมาจบงานกันได้ไปกินข้าว จ่ายค่าโทรศัพท์ด้วย มีเรื่องหนึ่งครับ อาธงชัยก็จะพูดดีไหมเนี่ยอ่ะพูดเลยไหนๆก็ต้องไปแจ้งความละ ผมก็ทำแม่งทำแม่งอยู่วันที่เอาพระอบไปให้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ป่าหวาย พอคุณอาธงชัย รับขึ้นรถไปพระอบทองรับขึ้นรถไป แล้วเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวว่า มีทนายหรือยัง อะไรผมอะไรผมไม่ทำอะไรผิดต้องจ้างทนายด้วยเหรอนะครับ เอาเดี๋ยว ลุงให้เบอร์ไว้ทนาย ผมละงงเลยผมทำแม่งทำแม่งตั้งแต่วันที่เอาเจดีย์ทองไปให้อาธงชัยแล้ว อ่ะครับอย่าให้มันเป็นอย่างที่ผมคิดเลยครับ ก็มีเรื่องอะไรหลายเรื่อง เกิดขึ้นกับผมมากเลยจะเจอโกงตัง เดี๋ยวเรื่องนู้นคอมพังเดี๋ยวอะไร วิ่งตังจ่ายค่านู่นค่านี่ นี่กับผมไม่ชอบด่านะด่าแรงด่าทั้งโลกแบบ เรื่องอะไรด่าตะเปะตะปะเนี่ย แต่ช่วงนี้มันรู้สึกว่า ทำให้ผมนิ่งนิ่งแล้วคิดดีกว่า ด่าไปก็ มันเหมือนเอาปล่อยจากหัวแต่เรานิ่งเราคิดดีกว่า ทำยังไงจะแก้มันยังไงแก้ไปทีละปมทีละปมอะไร โอเคครับเลิกโม้เลิกบ่นแล้วครับ นี่อาทุกใครอย่าให้เป็นอย่างผมที่ผมคิดเลยขอให้อาธงชัยไปต่างประเทศ แล้ว ผมติดต่อไม่ได้ขอให้เป็นอย่างผมคิดเนี่ย แต่พรุ่งนี้ผมขอแจ้งความไว้ก่อนนะครับอาผมทักไปอาก็ไม่ตอบกลับผมเลย โอเคครับ ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองครับ <laughs> สามองค์มาขัดกันต่อโคตรเหนื่อย แค่จะได้เห็นองค์จริงบนบิ๊กซีใหญ่นะครับไฟคงดีกว่านี้ ครับมาขัดกันกันต่อสู้ตายครับ โอ้โห ได้ขาแล้ว สิบแปดองค์ใหม่ โอ้พรุ่งนี้ขัดกันยาวขอให้องค์ละเก้าคองครับ สู้ตายอ่ะ โอ้ข้าวเพิ่มไม่กิน ไม่เอา ขอจบงานนะครับโอ้ยกว่าจะขาดหมด เลยครับผมแป๊บนึงครับ ไปกินข้าวแล้วไปจ่ายค่าโทรศัพท์ด้วย ดูรายละเอียด ฝั่งนี้ นี่ครับ เอาไปเถอะ โอเคครับเดี๋ยวไปตั้งกันบนบิ๊กซีแสงจะดีกว่านี้ ไว้องค์นารายณ์คุ้มครองครับจบงานครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อหรือคืนนี้นอนไม่หลับมานั่งขัดสิบแปดองค์ ทำเพียงร้อยองค์นะครับ ไปละพระหลวงข้ามคอครับใครอยากบูชาก่อนก็ มา ดูได้บนบิ๊กซีนะครับ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาครับ ผมก็พยายามสู้ชีวิตไป ยังไงก็ สิ่งเลวร้ายก็ขอให้มัน ผ่านไปทุกคนเลยนะครับ สู้ๆครับทุกคน ผมด้วย เป็นอะไรทุกคนครับ โอเคครับ ใครอยากบูชาไปดูงานได้นะครับ บนบิ๊กซีครับ <laughs> ไปได้อาบน้ำอ่ะ หรือไม่อาบกินข้าวหรือมาทำงานต่อ โอเคครับเรื่องได้ทุกคนครับ นี้ผมมาเปิดร้านอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้ว ลุงลุงกรมที่ดินนะ มีงานขีดโมนะครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ เอาองค์นารายณ์มาตั้งเต็มเลย ใกล้จะถึงงานบวงสรวงองค์นารายณ์แล้วยังไงมาดูงานได้นะ ดูความละเอียดของงาน อันนี้ก็เป็นงานเก่าถ้าเกิดลงสีทองก็จะเป็นเงี้ย อันนี้ผมแบบดิบๆเลยให้เลือกว่าจะไปปิดทองคำแท้หรือว่า จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ หรือ จะซื้อผมไปเป็นต้นแบบแล้วก็ไป หล่อโลหะได้ ได้หลายขบวนการนะ ไงอยู่ที่ ไงมาคุยกันนะครับ ก็มีงานประเภทอื่นนะ เอารูปคุณพ่อคุณแม่หรือเกจิใส่แผ่นเหล็กได้ครับ แล้วก็ใส่ล็อกเก็ตได้ มีหัวโขน งานฉีดโมปั้นในคอมหมด ปั้นมือก็ได้นะ แต่องค์นารายณ์เนี่ยผมก็ปั้นมาจากมือ แล้วก็เอาเข้าคอม แล้วก็เข้าไปปั้นในคอมอีกที พอสแกนมาไม่ ไม่มีความละเอียดเลย ผมก็ต้องเหมือนไปปั้นใหม่ในคอม เนี่ยดูองค์นารายณ์ อันนี้บนบิ๊กซี นี่แสงบนบิ๊กซี ไงมาดูงานได้นะครับ โอเคครับผมกินข้าวแล้ว ผมมีเวลาแค่กินข้าวแล้วผมก็เก็บร้านไปแล้วนะครับไงมาดูงานได้จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ไงบูชาไปบวงสรวงได้นะครับ ก่อนงานวังจะมีการบวงสรวงใหญ่องค์นารายณ์นะครับ ตอนนี้มีกี่องค์เนี่ยแปดแปดสิบหกสิบหกสิบหก บวกกันเป็น ยี่สิบสองใช่ไหม สิบหกสิบหกบวกกันเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก มียี่สิบหกองค์นะครับ ใช่ไหมผมนับถูกแปดสี่สี่แปดสี่สี่แปดแปดแปดสิบหก สิบหกบวกอีก บวกอีกเอ้ย แปดแปดสิบหกเออแปดแปดนี่แปดแปดสิบหกสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ด แปดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบองค์เอาอีกแล้วตกคณิตไอ้ครูศิลปะไม่ใช่ครูคณิตเนี่ย เออทีหลังไม่บวกเลขเร็วโชว์แล้วแม่งผิดมาตั้งแต่เมื่อวานละ โอเคครับอยู่บิ๊กซีอย่าไปเลยกินข้าวก่อนนะอย่าไปทำงานกันต่อ เดี๋ยวจ่ายค่าโทรศัพท์เนี่ย โอเคครับจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับโชว์บวกเลขคำนวณทีไรนี่เสียฟอร์มทุกทีเลยโอเคครับ องค์นารายณ์สวยนะ มียี่สิบองค์นะครับตรงนี้ หน้าเหมือนแล้วก็รับปั้นในคอมนะครับ หน้าเหมือนรูปเหมือน หรือปั้นลอยตัวแล้วก็รับ อันนี้เท่านิ้วก้อยดู ดูพระองค์นี้ โอเคครับจะเรียนสั่งการโทรมาครับ ตอนนี้ <laughs> พอทีแรกอยากให้เสร็จเร็วๆตอนนี้อยากให้เสร็จช้าๆแล้ว ตอนนี้ได้ ได้ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วเสร็จ ได้ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs> เห็นงานแล้วก็ท้อเหมือนกันขัดนะเหนื่อย เดี๋ยวครับประมาณเดียว ได้ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว มืดก็คงเสร็จนะ ฉีดโมตั้งแต่ สิบโมงเช้าสิบโมงสิบเอ็ดโมง จะเสร็จแล้ว อีกครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คงตกทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเลยมั้ง หรือทุ่มเนี่ย <laughs> ประมาณนี้เย็นๆครับ เห็นงานแล้วท้อเหมือนกันขัดงาน <laughs> นี่ครับ ถ้าเกิดออเดอร์เข้าเยอะๆอาจจะจ้างเด็กๆนักเรียนค่าขนม <laughs> แต่ก็มีขบวนการขัดอีก ถ้าแกะไม่เป็นอีกก็หักหมดเลย ผมต้องถ้าเกิดจ้างเด็กๆมาขัดงานก็ จะสอนมันว่าทำยังไงยังไง ผมกินข้าวไปผมอิ่มไหมจ่ายค่าโทรศัพท์เรียบร้อยของเดือนแรกนี้ ไปพ่อหลวงกั้งเขาครับ นอนกัน ข้าวสิบบาทกับข้าวสิบบาทน้ำห้าบาท ดูผมกินเลย ผมก่อนไม่กินดีกว่าผมอีกไปแล้วครับจะหลับแล้ว พ่อหลวงกั้งเขาครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเธอ